มาดูของขวัญปีใหม่นะคะของทางรัฐบาลในการมอบโฉนดที่ดินทางการเกษตรกันบ้างค่ะ
ครับ
จังหวัดภาคใต้ตอนบน Kick Off มอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินค่ะ ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา นายกลวัชระทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานมอบโฉนดเพื่อการเกษตรแก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อย ราย หนึ่งร้อยสิบหก แปลง เนื้อที่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ สองงาน สี่สิบสี่ ตารางวา นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมปลูกไม้มีค่าในพื้นที่โฉนดเพื่อการเกษตร กิจกรรมการให้บริการประชาชน ผ่านศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงาและเกษตรอำเภอท้ายเหมืองอีกด้วย สำหรับจังหวัดพังงา มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้า ไร่ เป็นพื้นที่เขตดำเนินการปฏิรูปที่ดิน เนื้อที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัด แปด อำเภอ โดยได้ดำเนินการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบหก แปลง เนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเอกสารสิทธิ์ สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปกมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า แปลง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกร
ส่วนที่จังหวัดระนองครับนายณฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองครับเป็นประธานมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรจำนวน หนึ่งร้อย ราย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แปลง เนื้อที่ประมาณ หกร้อยสามสิบเก้า ไร่ โดยในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดระนอง มีเป้าหมายที่ต้องการดำเนินการจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก แปลง และมอบแก่เกษตรกรเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ราย ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง ห้า อำเภอ เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพมีรายได้ และมีความมั่นคง โดยเร่งรัดให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดิน และพิจารณาเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนดในที่ดินของรัฐ โดยเฉพาะการพัฒนาสิทธิจากหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร เพื่อสร้างรายได้เกิดความมั่นคงในครัวเรือน นำไม้เศรษฐกิจที่ได้รับมอบไปปลูกในแปลงเกษตรกรรมอีกด้วยครับ
และที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายไตรรัตน์ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกร หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แปลง เนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่ ครอบคลุม สี่ อำเภอ คืออำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอท่าศาลา อำเภอถ้ำพนารา และอำเภอบางขัน ทั้งนี้จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ เป็นพื้นที่เขตดำเนินการปฏิรูปที่ดิน เนื้อที่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ ครอบคลุม สิบเจ็ด อำเภอ รวม เก้าสิบแปด โครงการ โดยได้ดำเนินการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรแล้วทั้งสิ้น สี่หมื่นแปดร้อยสิบแปด ราย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก แปลง เนื้อที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไร่ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเอกสารสิทธิ์ สปค สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกร จำนวน สองร้อยยี่สิบห้า ราย สองร้อยห้าสิบ แปลง เนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ไร่ค่ะ